มาเอาเกสตี
เอ้ยยังยังตี
เกสตี
โอ้ซ้อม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 เออ เออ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 
เออ
เออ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 
เออ
เออเออ เออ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  มัน เพลงอะไรวะเนี่ย เอ้ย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 
เอาไปเอาไป
หงายหงายหงาย หงายไปหนึ่ง ยังไง โอ้มันอย่างงี้โอ้ตีแม่ต่อ โอ้พอแล้ว มาตีตรงนี้ เอ้ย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 โอ้โห อืมอืมอืม อืม เอ้ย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  ยังไง เข็นเข็นเล่น
เหนื่อยแล้วเหรอคะ
ยังไงตีไหมเอ้ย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 
เยี่ยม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 